หลังรับเรื่องร้องเรียน กองทะเบียนจัดหางานกลาง ร่วมกับสำนักจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่ง และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เข้าตรวจสอบภายในบริเวณซอยจันทร์ สิบหก แยก สิบแปดทับหนึ่ง
จำไม่ผิดใช่ไหม
พบคนลักษณะคล้ายคนต่างด้าว พักอาศัยอยู่ภายในบ้านเลขที่ ห้าสองเจ็ดทับหนึ่งหนึ่งเก้า แขวงทุ่งวัดดอน เขตสาทร กรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบ ทราบว่าเป็นแรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมาจำนวนสองคน เป็นชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน จึงได้ขอดูเอกสารประจำตัว
ลงตัวลงตายยังไงถ้าตีมันต้องเรื่องปรับเรื่องเจ้าบ้านอีก
ผมโอเคแต่ติดชายไม่ไม่ได้ เราไปที่หน้า
อ๋ออันนี้เขาจ่ายเงินแล้ว
อันนี้อันนี้ จีนหมดเลย คนจีน อันนี้หรือเปล่าที่เขาร้องเนี่ยโรงงานนี้หรือเปล่า ปลอดภัย
ที่อันนี้นี่เขาอยู่ในมติที่ยี่สิบสิงหานั่นเขาจ่ายตังค์ไปใช่ไหม
โรงงานนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวผมกำลังไล่อยู่ว่าเขาเขาขาดตอนไปยังเพราะว่าถ้าไม่งั้นมันถ้ามันอยู่ในมตินั้นมันจะปรับ แจ้งที่พักไม่ได้ไง
พบการกระทำผิดหนึ่งคนเป็นชาย คือนายอ๋องจอจอ ถือหนังสือเดินทาง ซี ไอ เลขที่ ซี ซี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามศูนย์เก้าห้า ใบอนุญาตทำงานสิ้นสุดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยยังไม่มีการขอต่อใบอนุญาตทำงานแต่อย่างใด เป็นผลให้การอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุดลง เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหา เป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักร โดยการอนุญาตสิ้นสุดตามมาตรา แปดสิบเอ็ด พรบคนเข้าเมือง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จึงได้ควบคุมคนต่างด้าวดังกล่าว ไปรายงานตัวกับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลยานนาวา เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป